فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้รับชมแล้วก็รับฟังรายการทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺอีกครั้งครับที่ให้ผมได้กลับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องอีกครั้งนะครับท่านพี่น้องครับในครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงเรื่องของ การงานและการทำอิบาดะห์ที่เราทำอยู่เป็นประจำนะครับที่เราเรียกว่ามุดาวามะห์เนี่ยแล้วมันมีภาคผลมี อะไรที่มันเป็นการตอบแทนกลับมาบ้างนะครับซึ่งก็เกริ่นนำกับท่านพี่น้องไป3เรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตาบะห์ตัวการรักษาความสะอาดการ ดูอาบ่อยๆนะครับแล้วก็การละหมาดสุนัตบ่อยๆนะครับอันนี้คือ4เรื่องด้วยกันนะครับที่เราพูดถึงไปทีนี้วันนี้จะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ในประการต่อมาก็คือว่าเมื่อ เรา ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการละหมาดเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการอาบน้ำละหมาดนั้นการอาบน้ำละหมาดอยู่เป็นประจำที่บอกว่าอาบน้ำละหมาดเป็นประจำเพราะต้องอย่าลืมว่าไอ้วันกับคืน5เวลาเนี่ยเรามีอยู่แล้วมันมีสุนัตอื่นๆอีกเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะละหมาดเนี่ย ควรจะนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เสียน้ำละหมาดก็ตามควรจะอาบน้ำละหมาดใหม่ นะครับมันก็จะเป็นการทำให้ ความสะอาดนั้นเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับวันกับคืน5เวลาก็จริงยิ่งช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เราทำอิบาดะห์อยู่เป็นประจำหรือช่วงที่อยู่ในช่วงของการถือศีลอดนะถือศีลอดนะครับเพราะว่าหลายคนก็ถือศีลอดกันอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยนะหรือช่วงไหนก็แล้วแต่นะหรือถือศีลอดที่เป็นสุนัตก็ได้เพราะบางคนถือศีลอดที่เป็นสุนัตอยู่เป็นประจำใช่ไหมครับทีนี้เมื่อถือศีลอดในขณะที่เป็น วันอื่นๆเนี่ย เราไม่ได้ทำมาหากินอะไรเพราะเราอยู่กับบ้านนะหรือว่าบางคนก็ไม่ได้ทำงานอะไรแล้วเนี่ยใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ก็คืออาบน้ำละหมาดให้มีน้ำละหมาดอยู่ตลอดนั่นเองเพราะน้ำละหมาดมันปกป้องเราได้นะครับมันป้องกันเราได้นะครับมันป้องกันเราให้พ้นจากชัยฏอนได้เราจะเห็นว่าเวลาคนเขาโมโหนะครับ โมโหมากๆให้ทำยังไง ให้อาบน้ำละหมาดนะครับมันจะได้ ไปดับไฟแห่งความโกรธได้นะครับเพราะว่าความโกรธมาจากชัยฏอนซึ่งชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟเพราะฉะนั้นมันจึงควรต้องถูกดับด้วยกับน้ำนั่นเองเช่นกันครับเมื่อเราอาบน้ำละหมาดแล้วเนี่ยภาคผลหรือการตอบแทนที่เราจะได้รับมันมีมากมายเลยทีเดียวนะครับมันจะเป็นสาเหตุทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ลดบาปและทำให้ความผิดมันค่อยๆหมดไปอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นบาปเล็กๆนะครับเป็นบาปเล็กเป็นซะกออิรนะก็คือบาปเล็กบาปน้อยที่เรามีกันทุกคนแหละครับอย่าบอกว่าไม่มีนะฮะทุกคนมีหมดนะเพียงแต่ว่า มันจะถูกกำจัดและถูกขจัดให้หมดไปด้วยความดีของเรานั่นเองและหนึ่งในความดีที่เราทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วคือการอาบน้ำละหมาด หลายคนอาจจะมองอาบน้ำละหมาดก็ปกติไม่เห็นมีอะไรนะครับอันนั้นคือความรู้สึกของเราแต่ถ้าเราอาบละหมาดน้ำละหมาดเป็นประจำบ่อยๆเนี่ยนะครับมันจะช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ตั้งเป็นคำถามเพื่อให้เราได้คิดตามนั่นเองว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แหละท่านคิดว่ายังไงเพื่อให้เราได้เห็นภาพว่าเวลาอาบน้ำละหมาด5เวลาวันกับคืน5เวลาอาบน้ำละหมาดเป็นประจำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเองท่านนบีบอกว่าอรอไอตุมเราอันนะฮรันบิบาบิอะฮัดิกุมยักตะซิลุมินฮุกุลลยอมินคัมสมัรรอตฮันยับกอมินดูนิฮิชัยอุนท่านนบีตั้งเป็นคำถามว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะเห็นเป็นอย่างไรก็คือมีความคิดว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องต่อไปนี้นั่นก็หมายความว่า ถ้ามีบ้านหลังนึงนะมีบ้านอยู่หลังนึงที่หน้าบ้านของเขาเนี่ยมีแม่น้ำไหลผ่านอยู่ แล้วเขาก็อาบน้ำจากแม่น้ำอันเนี้ย ทุกวันเลย5เวลาวันละ5เวลาวันละ5เวลาวันละ5เวลาท่านนบีถามว่ามันจะมีสิ่งสกปรกติดตัวเขาไหม อันนี้เป็นการเปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้า มีแม่น้ำไหลผ่าน คนเนี่ยต้องอยู่กับน้ำอยู่แล้วนะครับความสะอาดที่คนยอมรับกันโดยไม่มีข้อกังขาก็คือการทำความสะอาดด้วยกับน้ำนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอาบน้ำวันละ5เวลาเลยนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะเพราะว่าจริงๆแล้วคงมีไม่กี่คนแล้วที่จะอาบน้ำแบบนี้แต่อันนี้นบีเปรียบเทียบว่าถ้ามันมีแม่น้ำไหลผ่านอยู่หน้าบ้านแล้วปรากฏว่าเขาอาบน้ำวันกับคืน5เวลานะครับใน24ชั่วโมงของเขาเนี่ยถึงเวลาอาบน้ำถึงเวลาอาบน้ำถึงเวลาอาบน้ำท่านนบีถามว่าคนคนนี้จะมีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ไหม ไม่มีแล้วครับนะไม่มีหรอกนะเราตอบได้เลยว่าไม่มีก็รู้ละบรรดาซอฮาบะห์เขาก็ตอบเหมือนเราตอบนี่แหละคือไม่มี ก็แหละท่านนบีก็บอกฟาซาลิกะมัซลุสศอลาวาติลคัมส์ยัมฮุลลอฮุบิฮันคอตอยาท่านนบีก็บอกว่าเปรียบเทียบเหมือนกับนมาด5เวลาและการอาบน้ำละหมาดใน5เวลานั้นนั่นแหละที่มันจะทำให้ความผิดต่างๆนั้นหมดไปนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจึงต้องพิถีพิถันนะครับในขณะที่เราจะนมาดก็ดีในขณะที่เราอาบน้ำละหมาดก็ดีเราจะต้องไม่อาบน้ำละหมาดแบบลวกๆนะครับหลายคนเนี่ยรีบจนกระทั่งการอาบน้ำละหมาดนั้นไม่สมบูรณ์เพราะการอาบน้ำละหมาดไม่สมบูรณ์มันส่งผลให้อิบาดะห์ที่เราทำคือการละหมาดเนี่ยไม่ถูกตอบรับไปด้วยนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะตอฮาเราะห์มันพร่องไปตอฮาเราะห์มันบกพร่องไปมันจึงทำให้เรื่องของอิบาดะห์เรื่องของซอลาห์เรื่องของการละหมาดนั้น ไม่ได้รับการตอบรับหรือว่าไม่ได้รับการยอมรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นวันนี้ต้องเปลี่ยนสมัย และอย่าลืมนะฮะว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้นมาดคูชัวเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนั้นด้วยนะครับนมาดจะคูชัวเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มต้นจากตรงนั้นด้วยก็หมายความว่าตอฮาเราะห์ของเราก็จะต้องเป็นตอฮาเราะห์ที่มันครบถ้วนสมบูรณ์พิถีพิถันจริงๆนะครับอาบน้ำละหมาดเสร็จเรียบร้อยคือไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเพราะหลายคนอย่างที่บอกพอรีบปุ๊บเนี่ยมันก็จึงทำให้ตรงนู้นก็ไม่เกลี้ยงตรงนี้ก็ไม่ถูกน้ำนะครับอย่างที่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ส้นเท้าเราเนี่ยนะส้นเท้าเราเนี่ยเราจะเห็นว่าบางคนรีบก็คือเอาเท้าเนี่ยแย่เข้าไปใต้ก๊อกเฉยๆนะน้ำก็ไหลไปเอาเท้าแย่ไปโดนบ้างไม่โดนบ้างแล้วก็ไปนมาดแล้วก็เอ๊ะทำไมละหมาดกันมาตั้งนานแล้วดูอาก็ต้องเยอะทำไมอัลลอฮ์ไม่ให้สักทีเราต้องมาดูพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันคือต้นทางของการทำอิบาดะห์ของเราถ้าหากว่า มันถูกต้องก็มาดูไล่เรียงมาเรื่อยๆว่าตรงไหนที่มันมีข้อผิดพลาดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น เวลาอาบน้ำละหมาดต้องระมัดระวังให้ดีอย่าให้มัน ตรงนู้นก็ไม่โดนน้ำตรงนี้ก็แหว่งไปนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะส้นเท้าอย่างที่ผมบอกเพราะในหะดีษนบีบอกว่าไวลุลลิลอากอมินันนาร์ความวิบัติจงมีแก่บรรดาส้นเท้าที่มันไม่เปียกน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นต้องพิถีพิถันนะครับต้องเต็มที่ด้วยเพราะเรานมาดเนี่ยเราหวังผลบุญเพราะฉะนั้นต้นทางของการนมาดคือการอาบน้ำละหมาดเราก็จะต้องทำให้มันครบถ้วนสมบูรณ์และมันจะเป็นการขจัดนะครับความผิดความชั่วต่างๆทุกครั้งที่เราล้างสางนิ้วซอกนิ้วต่างๆเนี่ยความผิดต่างๆมันจะหมดไปมันจะค่อยๆหลุดไปด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนั่นเองนะครับประการต่อมาครับที่เป็นการงานที่เราควรจะต้องทำอยู่เป็นประจำนั่นก็คือเรื่องของการ อดทนนะครับอดทนต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะทำให้เราพบกับเขาเรียกพบกับจุดจบที่ดีด้วยเหมือนกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราตายจากโลกนี้ไปด้วยกับการเป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์นั่นเองในการอดทนต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็มีหลายอดทนเลยทีเดียวนะครับเพราะอย่าลืมว่าในชีวิตของคนเนี่ยในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลาย เขาเรียกหลายมุมเหมือนกันนะครับทีนี้นักวิชาการเขาก็เลยแบ่งว่าคนที่อดทนเนี่ยต้องอดทนต่อ3อย่างนี้ อดทนต่อ3อย่างนี้แปลว่าชนิดของการอดทนเนี่ยมี3แบบด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือ จะต้องอัศซอบรุ อดทนอะลันบาละ อดทนต่อการถูกทดสอบ อดทนต่อการถูกทดสอบนะครับ ยังไงล่ะ เวลาเราเกิดภัยพิบัติใดเวลาเราเจอบาลาเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่าได้เริ่มต้นด้วยการโวยวาย ให้เริ่มต้นด้วยการกล่าว เตือนสติตัวเราเองก่อนอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเป็นการกดนับสูของเราเอาไว้ เพราะถ้าหากว่าเราโวยวายปุ๊บเนี่ยชัยฏอนจะเข้าแทรกสติหลุดปั๊บทันนี้เป็นเรื่องเลย เท่ากับว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราที่เป็นบททดสอบตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้อะไรเลยนั่นเองไม่ได้ผลบุญเลยเพราะอะไรเพราะเราโวยวายเพราะเราลืมในการที่จะบอกว่าเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และสักวันเราต้องกลับคืนสู่พระองค์เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าเวลา มีมุซีบะห์ใดก็ตามเกิดขึ้นเนี่ยเขาจึงบอกให้เรานั้นได้ตั้งสติให้ดีแล้วก็ให้เรากล่าวอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเป็นการเตือนตัวเราเองว่าเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์เราจะได้ไม่เหลิงจะได้ไม่โวยวายนะครับมีตัวอย่างที่เราได้รับทราบก็คือตัวอย่างของ หญิงคนหนึ่งที่ลูกเขาเสียชีวิตร้องไห้อยู่ตอนที่กุโบร์นบีเดินผ่านใช่ไหมครับแล้วนบีก็บอกว่าอิสบิรีเธอจงอดทนนะเพราะอะไรไอการอดทนเนี่ยมันก็คือ สิ่งที่ดีที่สุด ในความเป็นมนุษย์นะครับแต่ปรากฏว่า หญิงคนนี้เนี่ย เนื่องจากไม่รู้จักนบีมาก่อนก็เลยพูดด้วยกับถ้อยคำที่ไม่สุภาพในภาษาอาหรับถือว่าไม่สุภาพนะครับอิไลกะอันนี่แปลว่าไปไกลๆฉันเลย ท่านไม่ได้เกิดเรื่องเกิดราวเหมือนกับฉันท่านไม่ได้รับรู้ความรู้สึกเหมือนกับฉันนบีก็ไม่ได้ว่าอะไร เห็นไหมครับนี่คือลักษณะของนบีที่ไม่ได้ถือโทษไม่ได้โกรธเคืองเพราะรู้ว่านี่คืออารมณ์ของมนุษย์นี่คือนับซูของมนุษย์และมันเป็นการวัดอีหม่านของคนเลยทีเดียวนะครับนบีจากไปพอคนเขารู้ว่าคนนี้คือใครเนี่ยเขาก็ตามไปขอโทษขอโพยไปขอมาอัฟท่านนบีแล้วเสียอกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้พูดออกไปแต่ท่านนบีก็ไม่ได้ว่าอะไรนบีก็บอกว่าการอดทนเนี่ยเขาวัดกันที่ครั้งแรกนี่แหละนั่นหมายความว่าเมื่อเกิดเรื่องราวใดก็ตามแล้วเราตั้งสติได้นั่นคืออีหม่านของเราจริงๆถึงบอกว่าเวลาอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นจะเป็นการสูญเสียในเรื่องใดก็แล้วแต่เสียชีวิตคนใกล้ชิดเสีย ทรัพย์สินเงินทองเสียอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็นสิ่งที่บั่นทอนความรู้สึกของเราเนี่ยให้เราตั้งสติให้ดีแล้วสะกดนับซูของเราด้วยคำว่าอินนาลิลละวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนให้ได้ซะก่อนแล้วอินชาอัลลอฮ์เราจะได้รู้สึกดีขึ้นว่า อัลลอฮ์ทดสอบนะใครก็ทำอะไรไม่ได้วันนี้ถ้าเราไม่ยอมรับเราก็ขาดทุนแต่ถ้าเรายอมรับเราได้ผลบุญนะครับเพราะฉะนั้นการอดทนในเรื่องบาละจึงถือว่า ท้าทายความรู้สึกของพวกเรามากๆอดทนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะอดทนให้ได้นะครับอดทนต่อมาคืออดทนในการอะลัตตออะอัศบรุอะลัตตออะก็คืออดทนในการเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้เรานั่นเองอัลลอฮ์ใช้ให้เรานมาดเพราะนั้นต้องใช้ความอดทนนะฮะ เพราะการนมาดนั้นก็อ่านอัลลอฮ์ก็บอกนะอินนัส การละหมาดนั้นมันละกะบีรอตันอิลลาอะลันคอชีอินมันใหญ่เรื่องนี้เรื่องใหญ่แต่มันจะไม่หนักหนาไม่เกินความสามารถของคนที่เป็นคอชีอินทั้งหลายนั่นเองนั่นก็แปลว่าการปฏิบัติตามในบทบัญญัติของอัลลอฮ์เนี่ยมันต้องใช้อุตสาหะอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องราวใดก็ตามที่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามเนี่ยเราจะต้องเต็มที่กับมันด้วย เราจะเห็นว่า นับซูของเราเนี่ยหรือนับซูของมนุษย์เนี่ยมันจะดึงเราไปสู่ความชั่วเวลาอัลลอฮ์สั่งให้เรานมาดหลายคนไม่ค่อยนมาดเห็นไหมครับสั่งให้ขอความช่วยเหลือหลายคนไม่ค่อยขอสั่งให้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหลายหลายคนก็ยังออกห่างไม่ได้นะสั่งให้ออกห่างจากความชั่วทั้งหลายหลายคนก็ยังออกห่างไม่ได้เพราะอะไรเพราะนับซูมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าหากว่าคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเมื่ออัลลอฮ์สั่งนั่นแปลว่านั่นคือสิ่งที่ มันจะถูกแลกเปลี่ยนมาด้วยการตอบแทนที่ดีเพราะนั้นเราต้องอดทนในการปฏิบัติตามคำสั่งเหล่านั้นให้ได้อย่าปล่อยปละละเลยอย่าไม่สนใจนั่นเองนะครับ อดทนต่อมาก็คืออัศซับรุอัลมาซียะห์อดทนในการไม่ทำความชั่ว อย่างที่บอกฮะนับซูเนี่ยมันจ้องจะพาเราไปอยู่แล้วนะฮะถามว่าไอ้สิ่งที่มันเป็น ความสนุกสนานสิ่งที่ มันเป็นความ บันเทิงเนี่ย นับซูของคนชอบหมดนะครับถ้าหากว่าเราไม่ดึงมันเอาไว้ไม่สะกดมันเอาไว้เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับชาวบ้านเขานั่นแหละก็คือกินเหมือนเขานอนเหมือนเขา ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินชีวิตเหมือนเขาฟังเพลงเหมือนเขาสนุกสนานเหมือนเขานะครับเล่นการพนันซีนาอบายมุขต่างๆเหมือนเขาทุกอย่างเลยนะครับเหมือนคนโดยทั่วไปนั่นแสดงว่าเรากับเขาไม่ได้ต่างกันแต่ต้องอย่าลืมว่าอัลลอฮ์ต้องการให้เราเนี่ยเป็นตัวอย่างในเรื่องดีๆทั้งหลายและอัลลอฮ์ก็บอกแนวปฏิบัตินั่นก็คือเราต้องอดทนนะในการไม่เข้าไปยุ่งไอ้สิ่งที่มันเป็นอบายมุขหรือความชั่วเพราะเมื่อเราอดทนอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยวันที่เราตายจากโลกนี้เนี่ยเราจะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยคำพูดที่มั่นคงนั่นเองด้วยคำพูดที่แสดงถึงการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงอย่างที่เราได้รับทราบว่าถ้าใครก็ตามจากโลกนี้ไปด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคลันญันนะใครก็ตามที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนเสียชีวิตเขาจะได้เข้าสวรรค์หรือแม้กระทั่งคนตายที่เขาถูกฝังไปเนี่ยประโยคที่เราสอนเขาเนี่ยอัลลอฮุมะซับบิตฮุบินกอลิซาบิตฟินฮายาติดตุนยาวะฟิลอาคิเราะห์เราสอนให้เขากล่าวก็คือว่าขอให้อัลลอฮ์ได้ให้เขามีความมั่นคงในการกล่าว ยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าทั้งในโลกนี้และโลกหน้านะอันนี้คือดูอาที่เราไปเรียกตัสบิดปากหลุมนั่นเองที่เราไปขอดูอาให้แก่คนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเองในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ นะครับไม่ได้หมายความว่าไปรอวันที่ให้คนเป็นเขาไปสอนอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเราต้องสร้างมันเอาไว้เองเพื่อที่ว่าเวลาเราตายจากโลกนี้ไปเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากคำกล่าวเหล่านี้ และทำเป็นประจำนะครับต้องทำเป็นประจำก็คือต้องอดทนอยู่เรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าแต่ละเรื่องที่มันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็วนกลับมาอีกเดี๋ยวมันก็วนกลับมาอีกเดี๋ยวมันก็วนกลับมาอีกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละถ้าหากว่าเราคิดว่าโอ้อดทนครั้งนั้นพอละครั้งอื่นคงไม่มีแล้วไม่ใช่แหละครับเดี๋ยวมันก็วนไปวนมาอยู่อย่างนี้แหละเป็นการวัดอีหม่านเป็นการทดสอบผู้ศรัทธานั่นเอง ประการต่อมาครับหรือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติเป็นประจำอีกอย่างก็คือช่วยเหลือคนจนบ่อยๆนั่นเอง เพราะว่าการช่วยเหลือคนจนบ่อยๆนั้นจะเป็นเหตุ ให้การสอบสวนนั้นมันง่ายดาย กับเราในวันกิยามะห์นะช่วยเหลือคนจนบ่อยๆ ไอ้คำว่าช่วยเหลือคนจนบ่อยๆก็คือคนที่เขาจนกว่าเราอะนะเรายังคือมันถ้าเราจนที่สุดแล้วก็ว่ากันไปฮะแต่มันคงไม่ถึงขนาดนั้นน่ะเพราะว่าไอ้ความว่าจนเนี่ยบางทีเราจนเป็นพักๆแค่นั้นแหละครับไอ้ช่วงที่เรายังพอมีเราก็หยิบยื่นให้คนอื่นเขาบ้างนะครับไอ้สิ่งที่หยิบยื่นให้ไอ้สิ่งที่เราจ่ายออกไปเนี่ยมันคือผลงานดีของเรามันคือสิ่งที่จะช่วยเหลือเราได้นั่นเอง มันมีตัวอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ท่านอิบนุมัสอูดได้ ท่านฮุไซฟะห์และก็อิบนุมัสอูดเนี่ยเขาได้มาคุยกันท่านฮุไซฟะห์ก็เล่าให้ฟังบอกว่ารอจุลุลลากียะร็อบบะฮูฟะกาละมาอามินตะกาละมาอามินตุมินค็อยรินมินันค็อยริอิลลาอันนีกุนตุรอจุลันซามาลินฟะกุนตุอุตอลิบุบิฮินนาส ฟะกุนตุอักบะลุมินันมัยซูรวะอัตจาวะซุอานินมุอซิรฟะกาลอัลลอฮุตะอาลาตะจาวะซุอันอับดี กาละอิบนุมัสอูดฮากะซาซะมิอตุฮูมินรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะท่านอิบนุมัสอูดเนี่ยก็เลยบอกว่าหะดีษแบบเนี้ยต้นเนี้ยฉันก็ได้ยินจากท่านนบีเหมือนกันก็คือหะดีษที่ท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมเขาได้บันทึกเอาไว้ทีนี้เราจะเห็นว่าในหะดีษบทนี้เนี่ย มีการพูดถึงว่าชายคนหนึ่งเนี่ยเขาได้กลับไปพบกับอัลลอฮ์ แล้วพออัลลอฮ์ตัดถามเขาว่าในเขาอยู่ในดุนยาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเขาบอกเขาได้รับคุณงามความดีมากมาย แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่มีทรัพย์เยอะ ทีนี้ไอการมีทรัพย์เยอะของเขาเนี่ยเขาทำยังไงเขาออกหาผู้คนที่เขาขัดสนหาคนที่เดือดร้อนแล้วหยิบยื่นให้กับเขาให้การช่วยเหลือกับเขาแล้วถ้าหากว่าให้ใครยืมไปแล้วก็ตามเนี่ยก็จะ ไม่รีบทวงหรือถ้าไม่มีก็ยกให้ไปเลยอันนี้คือภาคปฏิบัติที่เขาทำในขณะที่เขายังมีชีวิตในดุนยาซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆต้องอย่าลืมนะว่าไอ้สิ่งที่เขาปฏิบัติไปอัลลอฮ์ทรงรู้ดีอยู่แล้วแต่วันนี้อัลลอฮ์ตัดถามเพื่อให้เขายืนยันด้วยตัวของเขาเองเมื่อมันตรงกันนะมันถูกต้องก็เลยมีสิ่งที่เป็นการตอบแทนให้กับเขาก็คือว่าอัลลอฮ์บอกฟะกอลอัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮ์ทรงตรัสกับมวลมลาอิกะฮ์บอกว่าตะจาวะซุอันอับดีให้ปล่อยผ่านบ่าวคนนี้ของฉันไป เพราะอะไรครับเพราะเขาทำความดีเพื่อหวังผลบุญจากฉันนั่นแปลว่าเขามีมากเขาแบ่งปันเขามีเยอะเขาช่วยเหลือคนยากคนจนและที่สำคัญไอการช่วยเหลือของเขาเนี่ยมันทำอยู่เป็นประจำมันเป็นมุดาวามะเมื่อเป็นมุดาวามะเสร็จปุ๊บมันจึงเป็นซาบับมันเป็นสาเหตุในการที่ทำให้เขานั้นได้รับการผ่อนปรนได้รับการช่วยเหลือในวันกิยามะห์เห็นไหมครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้เนี่ยมันส่งผลกับเราในวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้คงไม่ต้องรอให้เรารวยมากมายมีแค่ไหนให้แค่นั้นช่วยเหลือใครได้ช่วยเหลือนะครับอย่าปล่อยผ่านสิ่งที่เรามีโอกาสช่วยเหลืออย่ายืนดูคนที่เขากำลังเดือดร้อนในขณะที่เราช่วยเหลือเขาได้นะครับแล้วก็เวลาช่วยเนี่ยให้ช่วยในขณะที่เขาขัดสนเขาเดือดร้อนจริงๆไม่ใช่ไปช่วยในขณะที่เขาเองไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีคิดนะครับวันนี้ช่วยใครได้ช่วยเลยครับไม่ต้องรอเวลานะครับไม่ต้องประวิงเวลาเพราะว่าโอกาสไม่ได้มีกับเราบ่อยๆไม่แน่นะครับถ้าเรานี้เราไม่ได้ช่วยเหลือใครวันข้างหน้าเราอาจจะต้องกลายเป็นคนที่แบมือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขาก็ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราเองก็หวังจากคนอื่นเขาและเขาก็ช่วยเหลือเราไม่ได้เพราะนั้นนี่คือวิธีการนะครับประการต่อมาหรือว่าสิ่งที่ควรจะต้องปฏิบัติต่อมาก็คือว่านั่น การทำดีอยู่เป็นประจำนะครับการทำดีอยู่เป็นประจำนั้นเป็นเหตุให้ได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการทำความดีนี่มีหลายรูปแบบนะครับมีตัวอย่างของคน7กลุ่มด้วยกันที่ท่านพี่น้องน่าจะเคยได้ฟังกันอยู่แล้วที่ว่าอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งต้องบอกก่อนว่าคนเหล่านี้คงไม่ได้ทำแค่เพียงครั้งเดียวแล้วจบกันนะครับอย่าง หะดีษท่านนบีบอกซะบอะตุนยูซิลลุฮุมุลลอฮุฟีซิลลิฮิยะมะลาซิลละอิลลาซิลลุฮู อัลลอฮ์จะให้อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระองค์ในวันกิยามะห์ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็มี7จำพวกด้วยกัน ที่บอกว่ามีอิหม่ามุนอาดิน ก็คืออิหม่ามที่มีความยุติธรรมชาบุญนะชาฟีอิบาดะติลละชายหนุ่มที่เติบโตขึ้นมาภายใต้การทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์รอญูรุนกอลบุฮุมุอัลละกุมบิลมาซายิดคนที่ผูกพันกับมัสยิดอยู่ตลอด ชายสองคนที่รักกันเกลียดกันพูดง่ายๆว่าทุกอย่างทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือ คนที่มีหญิงสวยงามมาขอให้ทำซินาแล้วเขาบอกเขากลัวอัลลอฮ์แล้วก็คนที่บริจาคโดยมือขวาให้มือซ้ายไม่รู้เนี่ยนะครับหรือคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่เป็นประจำแล้วสายตาของเขาก็รินไหลไปด้วยน้ำตาอันเนื่องมาจากเกรงกลัวอัลลอฮ์แต่ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยเป็นหะดีษที่ต้องทำเป็นประจำนะครับแล้วมันจะส่งผลทำให้เรานั้นได้รับความช่วยเหลือได้รับคุณงามความดีที่สำคัญก็คือจะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์นั่นเองท่านพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวของมูดาวามะห์เรื่องของการกระทำที่ยังทำอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วมันก็จะมีภาคผลต่างๆเหล่านี้นั่นเองก็ฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้เป็นข้อคิดนะครับเพื่อเราจะได้รับประโยชน์นั่นเองวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا.